ห่วงมากถึงขนาดคอยเช็คกล้องวงจรปิดตลอดไปเข้าห้องน้ำก็ต้องไปยืนรอเฝ้า
เราก็จะเช็คอยู่ตลอดมันก็คือเป็นเช็คแต่ว่าไม่ใช่ว่ามีกล้องในห้องน้ำนี่ไม่ใช่นะ แต่ว่าคืออยู่ด้านนอกผมก็จะดูตลอดว่าเวลาเขาเดินเร็วเดินช้าเดินอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
เขาไปถ่ายละครไงค่ะที่ดูกล้องอ่ะจริงๆแล้วคือ
ผมไม่ได้อยู
ช่วง่นั้น
ที่บ้าน
อืม
ช่วงที่นุ่นใส่ 2-3 วีคแรกเนี่ยหลุยเริ่มเปิดกล้องละครแล้วเขาก็ไปถ่ายละครเสร็จ
อืม
ก็คุยผ่านกล้อง
เขาก็
อ
คุยผ่านื
จะบางที
ม
นุ่นก็จะไม่ได้รับโทรศัพท์ทีเดินไปเข้าน้ำเนี่ยเขาก็จะหาละกล้องแต่ละตัวก็จะหมุนหมุนหมุนดูว่า
อืม
อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือ
อ๋อ
อืม
บางทีเขาก็จะส่งเสียงมาแบบ ทำไมเดินเร็วไปไหนทำไมไม่ให้
ทำไมเดินเร็ว
ทำไมไม่ให้แม่บ้านไปเอาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอ้าไม่ไงวะ
ทำไมเดินเร็ว
จริงเพราะว่า
อยู่ในสายตาตลอดถึงแม้จะอยู่ในกอง
ใช่เพราะเหมือนกับนุ่นเมื่อก่อนนุ่นจะชอบทำกับเขาไงพอแล้วนุ่นไปถ่ายละครอ่ะแล้วเขาอยู่บ้านนุ่นก็จะดูกล้องแล้วนุ่นก็ถามกินอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะโรคจิตเพราะว่าชอบดูกล้อง
เออ
<laughs> แต่ตอนเนี้ย
โดนบ้าง
เหมือนเขาทำเองบ้างแล้วพอนุ่นอยู่บ้านเขาก็จะดูกล้องแล้วเขาก็ทำไมไม่ให้แม่บ้านไปเอาทำไมต้องเดินไปเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บอกว่าแบบ ก็แต่ว่าก็มันเป็นความห่วงใยเป็นความแบบ น่ารักของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะรู้ว่าเขาเริ่มจะหิวบ่อยชอบกินอะไรเราเอาและย้ายตู้เย็นจากหน้าล่างขึ้นมาไว้ด้านบนหอบของขึ้นมาไว้ข้างบนเพื่อที่จะให้เขาเดิน
อื ม อ๋อ เหรอ อืม
ในชั้นเดียวกันเพราะว่าเขาก็เชื่อกันว่าไม่อยากที่จะให้เดินลงบันไดเพราะว่ามันจะมีการกระทบกระทั่งเยอะเกินไป
อื ม
นุ่นก็คุยกับ ChatGPT ตลอดนุ่นนะ <laughs> หาวิธีว่าเดินลงบันไดยังไงไม่อันตรายสุดท้ายก็คือนั่งลงกับพื้นแล้วก็ขัดลงอะค่ะ
ก็เอาหมอนวางไปเอาวาง
ทำอย่างนั้นอยู่เกือบ เดือนหนึ่งอะ
ขั้นต่อไปก็เอาหมอนมาวาง
อ๋อ
นิ่ม
ก่อน
ค่อยๆลง
ที่สุด
แล้ว
ไปทีละ
เท่าจะ
ก็
step
ลงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาเดินขึ้นอะไม่มีปัญหาแต่เวลาลงอะค่ะเขาบอกว่า
ค่อยๆเอาลง มันจะกระแทกมันจะ
มันจะกระแทกบีบมดลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ เขาระวังขนาดนั้นอะก็เลยเหมือนแบบ
อ๋อ
นั่งขัดอย่างนั้นอะเดือนหนึ่ง
พออยู่ข้างบนเขาเครียดปั๊บหลุยก็ต้องไปซื้อเกมที่ไว้สำหรับเล่นสองคน
<laughs>
อืม
ปรากฏว่าเครียดกว่าเดิม พอเล่นเล่นไม่ผ่านเล่นไม่ได้ปุ๊บเครียดกว่าเดิม
ใช่
แพ้ให้
เขาไป
หนัก
เขา
ซื้อจิ๊ก
กว่าเดิมหลุยก็
หน่อยให้เขา
เขาซื้อเกม
ไม่เรา
สบายใจ
ให้
ความจริงเราต้องเล่น
ซื้อจิ๊กซอว์
เราต้องเล่นด้วยกันเพื่อเล่นกับคอมเอาชนะคอม
อ่า
แต่ว่าเวลามันยากขึ้นยากขึ้นปุ๊บมันมีการแพ้ปุ๊บก็เริ่มงุนงิดอ้าวเอาแล้วเอา
อ่าเครียด อ๋อเครียดอีกเครียดอีก
จริง
ลื้อเปลี่
แล้วก็ซื้อ
อืม
ยนจิ๊กซอว์มาให้มานั่งเล่นเราจะได้เล่นด้วยกัน
จิ๊กซอว์ให้ พันชิ้น แล้วมันยากมากพี่มันยากมาก
ไม่ปวดหลังด้วยนะนั่ง
ใช่แบบ
อ่า
นาน
แล้วก็คือประมาณเริ่มทำประมาณตอนเที่ยงใช่ไหมคะเขาก็ส่องกล้องมาแล้วว่าอ๋อโอเคเขาตอนแรกเขา happy ที่เอ้ยมีอะไรทำไม่เครียดไม่แบบไม่เบื่อ บ่าย 3-4 โมงเย็นยังอยู่ที่เดิมเขาก็
ลุกแล้ว
เฮ้ยพอแล้ วอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเครียดกว่าเดิมค่ะแต่
ช่วงเขาพักนอนอย่างเงี้ยผมก็ต้องพยายามต่อให้มันเร็วที่สุดเพื่อให้มันจบไวที่สุดเขาจะได้ไม่ต้อง
เออหากิจกรรมทำ โอ้นี่เขาช่วย support ทุกทาง
เราก็แบบ เรา ก็แบบพยายามต่อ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 ให้มันเหมือนได้เยอะแล้วอ่ะเขาจะได้
ให้ง่ายที่สุด
อ๋อ
มาเห็นแล้วแบบโอเคได้มีพัฒนาแล้วไง
โอ้น่ารัก
ขำค่ะมันก็มีอะไรแบบ ในระหว่างทางมันมีอะไร
นี่เอาใจคุณแม่ตลอดที่น่ารักอีกอย่างคือเซอร์ไพรส์ว่าที่คุณแม่
นะ ครับ
ด้วย ของที่เขาอยากได้
อันนี้ไม่ได้เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยค่ะเราดู Instagram อ่ะมันจะมีเหมือนพวกฝรั่งเนาะเขาก็จะเหมือนแบบพอเมียตั้งครรภ์เขาก็จะมีของมาให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูเออน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งอ่ะพอนุ่นใส่น้องนุ่นต้องนอนชั่วโมงหนึ่งก่อนที่จะกลับบ้านได้ใช่ไหมคะคุณหมอกับหลุยเขาเตรียมกันคุณหมอถึงขั้นบินไปเวียดนามไปซื้อให้แล้วก็บินกลับ
ผมก็ต้องอ้อมอีกให้คุณหมอลองถามอีกว่าชอบอันไหนชอบสีอะไรชอบไซส์อะไรชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็อ้อมอีก
นี่คือที่ใส่มาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่กล้าโชว์มาก
อ๋อก็คือวันเซอร์ไพรส์วันนั้น
ใช่นี่
ใช่
I รู้ว่า you อยากได้ you ก็ทำเต็มที่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออก็สมควรที่จะได้ gift อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้
ก็เลยติดเลยนี่ไง
ติดเลยอารมณ์ดี
รู้อย่างนี้
ถูกแล้วใช่ไหมถูกแล้วใช่ไหม
อารมณ์ดี อย่างงี้
อารมณ์ดี
อ้าวเผื่อเป็น trick ให้คุณผู้ชม <laughs> ต้องทำให้คุณแม่อารมณ์ดีนะคะ
อารมณ์ดี happy
มันก็เป็นอะไรที่เขาสามารถดูและยิ้มแย้มไปเรื่อยๆนั่งอยู่สมมติอยู่บนเตียงขยับตัวไม่ได้ขยับไม่ได้แล้วก็
ดูแลยิ้มแย้มไปเรื่อยๆ
เขาก็อยู่กับเขา
เขาก็ให้หนูนอนแล้วก็
อ้าวก็ work จริง
ก็ work จริง
ก็ work ครับ
เขาอยากเห็นคุณคุยกับลูกในท้อง
ๆ
อันเดี๋ยวก่อนอันนี้ลูก
พุงอันนี้ไขมันเขาก้อนไขมันลูกจริงๆมีแค่นี้เอง
ฮัลโหล
เออเขาจะทำเสียงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
British พี่น้อย ฮัลโหล เมื่อไหร่จะออกมาแหมมี
อย่าเพิ่งให้ออกอย่าเพิ่งให้ออก
อันนั้นขึ้นลิฟต์ป่ะ โอ้ยคืออยากให้เขาออกไปเร็วๆได้เล่น
เนี่ยค่ะ